Racing สวัสดีครับ ก็มีน้องถามมานะว่าจุกลดเสียงใส่ยังไง เรามาดูกันครับ อันนี้เป็นท่อ TP 1108นะครับ 1108มี110 110 2021ปาวาน125เก่านะครับ คอท่อสปริง25ออก35จุก45มิลนะครับ คล้ายๆชานสปีด วิธีใส่คอท่อนะ เอ้ย ใส่จุกลดเสียงนะครับ หันด้านนี้เข้าไปใส่ทางนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บ แล้วเรามาดู มันจะค้างอยู่งี้เลยนะครับ มันจะไม่ซอดออกไปนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย เนี่ย มันมีอันนี้ดันไว้อยู่นะครับ วิธีใส่ก็หันอันนี้เข้าไป ดันให้มันแน่นๆนะครับ แล้วก็คอท่อสวม นี่คอท่อสวมไปงี้นะครับ แล้วก็นำไปประกอบกับรถได้ปกติเลยนะครับ เวลาจะถอดก็ถ้ามันแน่นเกินก็กระทุ้งกับอะไรก็ได้นะครับ แรงๆหน่อย แล้วมันจะออกมานะครับผม จุกลดเสียงนะครับ เอาไว้ใส่กับปลายท่อนะครับ เพราะว่า เพื่อมอกนะครับ เสียงมันจะได้ไม่ดังเกินมาตรฐาน อันนี้เป็นไส้ท่อแป๊บตะแกรงนะครับ ใครสนใจสั่งก็อยู่ในตะกร้านะครับผม จุกลดเสียงสำหรับท่อ TP ครับผม สาธิตวิธีการใส่เรียบร้อย ขอบคุณมากครับ